สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจนะคะ ทุกท่านเลยทุกคนนะคะที่อยู่กับเซลนาวนะคะ ที่ดูนาวอยู่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ วันนี้เซลนาวก็มีรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะมานำเสนอนะคะ ให้กับแฟนเพจเต็นท์รถบ้านน้องปายชมนะคะ นี่เลยคันนี้เลยค่ะ ที่นาวพามาชมคันนี้นะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo 4 ประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหา 4 ประตูใช้และอยากผ่อนแค่ 8,000 กว่านะคะ 9,000 นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยมีคันนี้เลยค่ะที่ตอบโจทย์ลูกค้านะคะ อ่ะเป็นวีโก้นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะ รุ่น E นะคะ เป็นเครื่อง 2,500 นะคะ ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ และได้เป็นคือบอกก่อนว่ารถเจ้าของเดียวนะ ป้ายแดงนะคะ รถไม่เคยชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยชนเลยนะคะ เรารับประกันระบุลงสัญญาซื้อขายนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Prerunner นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นรถตัวยกสูง จะมีบันไดด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีบันไดด้านข้างตรงนี้มา รถคันนี้เพิ่งมาที่ร้านยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ บอกก่อนว่ามันจะต้องมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แต่ซื้อรถกับนาวเราเก็บสีให้อยู่แล้ว เคลียร์ทำความสะอาดให้อยู่แล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบรถ ขัดสีให้ใหม่สปาให้ใหม่ด้วยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่เจ้าของเดิมใส่มาเรียบร้อยแล้ว มีกันชนหลังใส่มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ ไม่ได้รถบรรทุกของหนักนะ เพราะว่าคือสี่ประตูปกติแล้วลูกค้าก็จะไม่ค่อยได้บรรทุกหนักหรือว่าอะไรอยู่แล้ว ไม่ใช่แคปนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยไม่มีการเจาะนะคะ ไม่มีใส่คอกไม่มีใส่ตู้อะไรมาทั้งนั้นนะ สวยมากๆ เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านแท้ๆเลยนะ ใครหารถบ้านอยู่คันนี้เลยจ้า ที่สำคัญเดี๋ยวนางพาชมด้านในนะคะ คันนี้คือเดิมแล้วเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากให้ใส่เบาะหนัง ใครอยากได้เบาะหนังยกชุดแจ้งได้เลยค่ะ นาวจัดให้ แจ้งนาวได้เลยนาวจัดให้เลยนะคะสำหรับเบาะหนังยกชุดสำหรับลูกค้าที่ติดต่อเซลล์นาวมาเท่านั้นนะคะ นี่เลยเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ สภาพดีมากภายในนะคะ สวย นะเจ้าของดูแลอย่างดีนะคะ รถสภาพดีมาก เครื่อง 2,500 เครื่อง 2,500 ก็อัตราเร่งดีขับก็ประหยัดดีนะคะไม่ต้องถึง 3,000 ก็ได้นะนี่นะ 2,500 ก็โอเคแล้วนะคะสำหรับเครื่อง 2,500 โอเคแล้วภายในจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีมสีเบจแบบนี้นะคะ คือมันกว้างมากนะสวยมากคือ4ประตูบอกก่อนว่าราคาต่างกับแคปนิดเดียวซื้อ4ประตูเถอะถ้าใครที่มีลูกมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่เยอะๆนะคะก็คือนั่งในนี้มีคนเยอะมีสัมภาระที่จะต้องวางคันนี้เลยนะคะตอบโจทย์แน่นอนอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเซลนาวแจ้งราคานะคะราคาปกติแล้วเนี่ยคือราคามันจะอยู่499นะคะ499แต่วันนี้เซลนาวนะคะเอามาทำโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นขายเพียง 400,000 4ประตูนะขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะราคา 489,000 บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแถมผ่อนเพียงเดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะหากลูกค้าสนใจสามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือติดต่อเซลล์นาวโดยตรงเลย นะคะเบอร์โทร 0657711999 หรือ inbox ไปในเพจเลยแจ้งว่าติดต่อเซลล์มะนาว inbox ไปก่อนเลยนะคะ inbox จิ้มเข้ามาในเพจแล้วแจ้งว่าติดต่อเซลล์มะนาวครับอยากดูวีโก้ครับแจ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคันนี้โปรโมชั่นของเราคือออกรถ0 บาทนะคะ ขับฟรีไปเลย2 เดือนและนะคะเรามีบริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านลูกค้าถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านมีบริการส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะคะแถมเงินกลับบ้านอีก 10,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะนาวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
High energy.